ค่ะวันนี้เราจะมาทวนต่อจากข่าวที่แล้วนะคะ คือหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3อีกรอบกันนะคะ ก็หมายเลข1ก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ อี พินอิน อี หมายเลข1หมายเลข2 R พินอิน หมายเลข3ซัน หมายเลข3จะเขียนให้ดู2แบบ อีกแบบหนึ่งนะคะ ซัน คือหมายเลข3นะคะ วันนี้ก็ทวนแล้วนะคะ เป็น อี อา ซัน อี อา ซัน เห็นไหมคะ ซันจะมี2แบบก็คือ มี2แบบเราจะขีดแบ่งช่องให้ดูมันมี2แบบ แบบที่1และแบบที่2นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใจเจียนจ้า